ถิติของคนไทยในปี 2021 นะปิดสถิติเดิมนะคะ คนไทยเนี่ยเล่นเฉลี่ยอินเทอร์เน็ตนะคะมากถึง 84.44 ชั่วโมง หรือมากถึง 97.7% นี่ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์นะคะมากถึงนะคะ 33.6 ล้านคนรู้หลักการสร้างรายได้ เรามาดูนะคะ 6 แพลตฟอร์มสำคัญนะคะที่เราจะต้องรู้เลยนะคะในยุคนี้หรือการทำออนไลน์ที่เป็น 6 แพลตฟอร์มที่เราสามารถเลือก หรือเราไม่เลือกก็ได้ทำทุกแพลตฟอร์มเลย นะคะเพื่อเราจะได้วางแผนนะคะในการทำนะคะตรงกลุ่มตลาดและกลุ่มเป้าหมาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะเรามาดู Facebook นะคะ58 ล้านคนนะคะอันนี้เป็นสถิติปี 2020 นะคะ LINE นะคะ45 ล้านคน YouTube 40 ล้านคน Instagram 16 ล้านคน Twitter 7.15 ล้านคนและ TikTok Marketing 1.8 ล้านคนใคร part แรกที่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะในเรื่องของ branding ในสิ่งสำคัญคือแบรนด์เนี่ยก็คือหมายถึงตัวเราก่อนเลยนะเป็นอันดับแรกนะคะแบรนด์เป็นสิ่งที่สะท้อนของตัวตนของผลิตภัณฑ์หรือบริการ สร้างความน่าเชื่อถือไปสู่ลูกค้าเหมือนยกตัวอย่างเช่นกาแฟ Starbucks แก้วนี้ Starbucks เนี่ยได้คิดค้นนะคะการสร้าง branding และรวมไปถึงนะคะวัตถุดิบในการผลิตนะคะเพื่อให้สินค้าของแบรนด์เนี่ยได้รับความนิยมซึ่งกาแฟ1แก้วเนี่ยมีมูลค่า บางคนบอกว่า Starbucks แพงบางคนบอกว่า Starbucks ถูกบางคนบอกว่าคุ้มค่าสำหรับมุมของธุรกิจนะ นะคะเราต้องเปลี่ยน mindset ในจุดนี้ด้วยนะ branding ยอมจ่ายเพราะ packaging ถูกต้องเลยเพราะ branding นะโลกออนไลน์นะคะบอกได้เลยว่าตัดสินกันที่ภาพเอานี่พี่มองคนที่ภาพลักษณ์เหรอเนี่ย <laughs> พี่มองคนแค่ภาพภายนอกเหรอคะพี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะ พี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะอาจจะอร่อยก็ได้นะคะเนี่ยแหละค่ะบอกได้เลยว่าเป็นสัจธรรมความจริงของมนุษย์นะคะว่าคนเราเนี่ยตัดสินกันบนโลกออนไลน์ที่ภาพลักษณ์เพราะเราไม่รู้จักกัน branding เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุด กว่าสินค้าอะไรที่สุดบนโลกใบนี้คือราคาของใครคะราคาของตัวเราค่ะ มูลค่าของตัวเรา เนี่ยแหละคือ branding ที่นะคะ ดีที่สุด ที่ควรจะสร้าง ก่อนเป็นอันดับแรกเขาบอกว่าภาพโปรไฟล์นะคะบ่งบอกบุคลิกภาพของตัวเรานะคะว่าเราจะเป็นคนร่าเริงเป็นมิตรเป็นคนจริงจังเป็นคนที่อะไรก็ตามและต้องคิดก่อน โปรไฟล์เริ่มต้นโปรไฟล์แบบนี้ที่พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กให้มาไม่ควรเอาเด็ดขาดเพราะอะไรคะดูไม่น่าเชื่อถือว่าดูไม่เป็นมืออาชีพดูเหมือนมิจฉาชีพดูเหมือนสแกมเมอร์ไม่ควรนะคะเอาเป็นรูปโปรไฟล์ ต่อมาค่ะรูปโปรไฟล์ที่เราอยากจะโชว์วิวทิวทัศน์นะมองไกลๆเห็นแต่ข้างหลังไม่เห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ควรเอามาเป็นรูปโปรไฟล์เพราะดูแล้วไม่มีความจริงใจดูแล้วไม่มีตัวตนแต่ถ้าอยากโพสต์เอาไปโพสต์เป็นคอนเทนต์เรียกนะคะ engagement ยอดไลค์ยอดแชร์โอเคไหมคะไฟล์ที่สร้างจากการถ่ายรูปเซลฟี่ใครใช้รูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปเซลฟี่บ้างสารภาพมาดีๆนะคะเป็นโปรไฟล์ที่สร้างง่ายแต่ดูแล้วไม่มืออาชีพนะคะถ้าเราจะเซลฟี่กล้องหน้าควรจะมีขาตั้งกล้องหรือตั้งโทรศัพท์ให้ได้มุมนะคะที่เป็นภาพที่ดูเป็นมืออาชีพนะจ๊ะ อ่ะโปรไฟล์ต่อมาค่ะโปรไฟล์รูปหมู่นะคะเพื่อนแย่งซีนแบบนี้นะคะไม่ควรนะควรจะเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นตัวตนของเราไม่ควรจะเป็นตัวตนที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นรูปหมู่เพื่อนแย่งซีนอย่างนี้ไม่เอานะจ๊ะโชว์เนื้อหนังแบบนี้นะคะก็ไม่ดีและอาจจะถูกเป็นสื่อลามกอนาจารได้ ถูกแบนและนะคะถูกปิด ค่าการมองเห็นก่อนในช่วงเตือนหรือถ้าเราทำซ้ำทำบ่อยๆนะคะอาจจะถูกเป็นสื่อลามกอนาจารและทำให้พี่มาร์คปลิวไปเลย Facebook ของเราปลิวไปเลยนะคะแบบนั้นไม่ควรทำอ่ะอีกหนึ่งโปรไฟล์นะคะเป็นรูปขาวดำไร้สีสันอ่ะทำธุรกิจออนไลน์ปรับโปรไฟล์แบบนี้ หดหู่ไหมคะเศร้าไหมคะนะคะดูน่ากลัวไหมคะ นะคะดูแบบโอ้โหไร้ชีวิตชีวามากเลยแบบนั้นน่ากลัวลึกลับอันนี้ก็ไม่ควรทำดูไม่เฮงนะสำหรับลูกจันบอกหรือบางคนค่ะขายสินค้าเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวหรือสินค้าเกี่ยวกับสัตว์นะคะเราเนี่ย รักสัตว์แหละเราก็อยากจะเอา ความรักนะเรามีมากล้นอยู่แล้วเราก็อยากจะเอานะคะตัว Product นะคะหรือตัวสินค้านะคะหรือตัว Presenter นะคะขึ้นมาเป็นรูปโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวอันนี้ไม่เอานะ ถ้าเราอยากจะขยายความ เป็นเรานะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือในเรื่องของการที่เราเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะเกี่ยวกับสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เรานะคะสร้างเป็นปกหลัก ขยายความเป็นเรา ต่อไปค่ะรูปโปรไฟล์นะคะที่เป็นรูปนะคะหน้าบึ้งตึงอันนี้พิมพ์ผิดนะคะหน้าบึ้งตึงแบบนี้ก็ไม่ควรนะคะเอามาเป็นรูปโปรไฟล์เพราะโอ้โหกลัวค่ะไม่รู้ว่าแอดไปแล้วจะถูกมนต์กฤษณการีด้วยหรือเปล่าเนาะใครเรามาดูส่วนประกอบของ Facebook โปรไฟล์ที่ดูมืออาชีพก่อนนะคะส่วนประกอบของมันก็คือในวงกลมนะคะเป็นส่วนประกอบของโปรไฟล์ เป็นส่วนประกอบของรูปโปรไฟล์ที่จะต้องดูเป็นมืออาชีพนะคะที่จะต้องดูนะคะน่าเชื่อถือ ส่วนหลังค่ะเป็นภาพปกนะคะที่ขยายนะความเป็นเราพี่จะทำสินค้าออนไลน์แบรนด์อะไรก็ตามพี่ไปทำภาพค่ะสินค้าบริการของพี่ เนาะและเอามาใส่ที่ปกหลังเป็นการขยายความเป็นตัวพี่ในธุรกิจและสินค้าของพี่ถ้าวันนี้พี่จะทำธุรกิจนะคะกับคนไทย พี่รู้เลยว่าสินค้าพี่เนี่ยเจาะตลาดกลุ่มคนไทยพี่ใส่ชื่อ Facebook ภาษาไทยได้เลยค่ะเพราะคนไทยจะอ่านง่ายและจำง่าย แต่ถ้าวันนี้พี่อยากได้ความเป็นสากลนะคะพี่อยากทำธุรกิจของพี่พี่เจาะกลุ่มธุรกิจของพี่แล้วพี่จะทำทั้งตลาดไทยและตลาดต่างประเทศพี่ใช้ชื่อ Facebook ไปเลยค่ะเป็นภาษาอังกฤษเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเนาะเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นการที่อย่างที่อาจารย์หลังพูดในช่วงแรกนะคะว่าถ้าวันนี้บางคนเขาไม่แน่ใจเราเขานะคะไปค้นนะคะชื่อเรานามสกุลเราแล้วเขาไปตรวจสอบเขาพบว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงนะคะเขาจะต้องการดิวโอนสินค้า หรือโอนเงินให้เราเป็นจำนวนมากเนี่ยเขาจะได้มั่นใจ ว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงนะคะแบบนั้นแนะนำให้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงจะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้เนาะส่วนด้านล่างชื่อค่ะ นะคะด้านล่างชื่อ Facebook พี่ๆเห็นไหมคะจะเป็นช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมในกรณีที่เขามานะคะดูสินค้าหรือเขามาส่องนะคะธุรกิจของเราเรียบร้อยแล้วเขาอยากจะติดต่อเราค่ะแต่บังเอิญว่าเรากับเขายังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เนอะมันอาจจะทำให้ข้อมูลของ Inbox เนี่ยค้างยังไม่เด้ง นะคะหรืออะไรก็ตามนะคะแต่เราเพิ่มช่องทางการติดต่อให้เขาได้ติดต่อกับเราง่ายขึ้นเราก็ระบุค่ะคำอธิบายนะคะตัวตนที่ชัดเจนไปเลยว่าเราเป็นใคร ใต้ชื่อ Facebook อย่างรู้จารยกตัวอย่างเนาะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ช่องการติดต่อคลิกเพิ่มเติม อันนี้ค่ะบริษัทของรู้จันเนี่ยมีลิงก์เว็บไซต์ที่จิ้มไปปุ๊บนะคะพี่จะเห็นนะคะการขายตัวเองของรู้จันไม่ว่าจะเป็นนะคะภาพลักษณ์นะคะภาพความสำเร็จช่องทางการติดต่อรวมไปถึงนะคะเบอร์ข้อมูลการติดต่อไม่ว่าจะเป็นนะคะไปส่องที่ TikTok ก็ได้ไปส่องที่ Instagram ก็ได้นะคะไปส่องที่ YouTube ก็ได้นะคะก็จะไปส่องได้หนำใจเลยแบบนั้นนะคะตรงนี้เราสามารถ ดีไซน์ได้ด้วยอันนี้เป็นลิงก์เว็บไซต์ที่นะคะรู้จันได้มาฟรีจากบริษัทเอคอนเนาะ แต่ถ้าเราไม่มีล่ะ ไม่เป็นไรเราก็ใส่ ID Line ค่ะรวมไปถึงเบอร์โทรได้เลยนะคะเพื่อให้เขาสามารถติดต่อเราได้เร็วที่สุดนะคะแบบนี้เนอะโอเคนะคะการปรับโปรไฟล์ก่อนอ่ะพี่เห็นแถบสีฟ้าไหมคะย้ำนะคะเราเห็นสีฟ้าคำว่าแก้ไขโปรไฟล์กดจ้ะกดเลยนะคะ เสร็จแล้วพี่จะมาที่แถบนี้ค่ะพี่จะมาที่แถบนี้นะคะไขด้านบน ด้านบนเห็นไหมคะ พี่ไปคำว่าแก้ไขก่อนนะคะแค่ตรงรูปโปรไฟล์ก่อนนะคะเลือกเลยค่ะแก้ไขเราสามารถไปเลือกรูปโปรไฟล์เอารูปโปรไฟล์เป็นรูปนี้แล้วกันสวยไหมตั้งเป็นโปรไฟล์ได้เลยไหมคะสวยไหม สวยนะรูปสวยเลยแต่ทำไมคะ รูปมันดูนะคะ หัวขาดไม่ดูเป็นมืออาชีพเลยนะคะรูปไม่มี balance ซ้ายขวาที่เท่ากันเลยนะคะอ่ะเลือกกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ พี่เห็นคำว่าแก้ไขไหมแก้ไขด้านล่างกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนค่ะข้างตัวสติกเกอร์จะมีสี่เหลี่ยมเหลี่ยมข้าง AA ข้างสติกเกอร์ยิ้มยิ้มจะมีสี่เหลี่ยมเหลี่ยม เห็นไหมคะด้านบนกดอีกทีค่ะ และเราจะได้9ช่องแบบนี้ เราจะได้9ช่องแบบนี้ค่ะ ย่อ9ช่องของเราค่ะ ให้ได้ขนาดสัดส่วนเดี๋ยวลูกจันขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะมันติดกระเป๋า รูปประจำของลูกจันนะหายไปไหนเอารูปนี้หาเจอแล้วเมื่อกี้ตาลาย <laughs> เมื่อกี้ตาลายนะคะเอาใหม่อีกหนึ่งทีนะคะเลือกรูปมาได้แล้วหัวขาดเห็นไหมคะ หัวขาดแบบนี้ อีกหนึ่งครั้งนะสำหรับคนที่ไม่ทันนะคะเลือกแก้ไขสี่เหลี่ยมๆด้านล่างค่ะ เลือกสี่เหลี่ยมๆด้านบนข้างสติกเกอร์ยิ้มยิ้ม ให้เกิดช่อง9ช่องแบบนี้ ให้เกิดช่อง9ช่องแบบนี้ค่ะย่อค่ะ ย่อช่อง9ช่องมาแบบนี้นะคะและให้นะคะสัดส่วนของภาพเนี่ยอยู่ใต้ ราวนม อยู่ใต้ราวนมหรือเหนือสะดือขึ้นมาและกดบันทึกซ้ายขวาเท่ากันนะพี่ดู balance ด้วยนะสมมุติว่าพี่ยืนเอียงเนี่ยพี่ก็ต้องดู balance ให้มันไม่เอียงโอเคไหมคะวงกลมๆจะให้เราเช็คอีกหนึ่งครั้งแบบนี้สวยไหมคะ แบบนี้เป็นไงคะโปรไฟล์ที่ดีจะต้องบ่งบอกถึง ตัวเราสะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ไปสู่ลูกค้าและก็จะต้องบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของเราว่าเป็นคนแบบไหนแบบนี้ดีไหมคะเห็นแววตาที่ชัดเจนเห็นรอยยิ้มเห็นใบหน้าที่ชัดเจนดีไหมคะสวยไหม สวยเลยไหมคะถ้าสวยถ้าโอเคแล้วกดถัดไปค่ะ ปกหลังเนี่ยอันเนี้ย ขยายตัวตนของเราหรือขยายธุรกิจของเราค่ะเราและไปที่แก้ไขปกหลัง เลือกรูปภาพอัปโหลด นะคะโอ้โหดูลูกจันไปหารูปภาพก่อนนะคะสมมุติว่าลูกจันเนี่ยเลือกรูปภาพปกหลังนะคะเป็นรูปนี้ เป็นรูปเรายืนอยู่มุมซ้ายหรือมุมขวา และเราค่อยเขียนข้อความเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าบริการหรือภาพที่เราแต่งเพิ่มเติมได้ นะคะอันนี้คือสมมุติถ้าเราสร้างปกหลังเช่นถ้าลูกจันยังไม่มีสินค้ายังไม่มีบริการ ไปแต่งภาพและเขียนคำขยายความของเราได้ถ้าเรายังไม่มีสินค้าและบริการเราอาจจะแต่งว่า อะไรก็ได้อะที่เป็นคำคมคำให้แรงบันดาลใจเพื่อสร้าง branding ไปก่อนได้เช่นเดียวกันและกดบันทึก นะคะอย่างอันนี้ถ้าลูกจันจะเขียนลูกจันก็บอกว่าลูกจันเนี่ยเป็นครูสอนออนไลน์เพราะธุรกิจออนไลน์จะอยู่กับเราอีก100 ปีอันนี้เป็นการสร้าง branding ได้ถ้าเรายังไม่มีสินค้าหรือบริการแต่ถ้าเรามีสินค้าหรือบริการเราสร้างเป็นสินค้าของบริการของเราได้เลยเพื่อขยายความเป็นเราแล้วก็ใส่ไว้ที่ปกหลังนะคะแล้วก็กดบันทึกแต่ลูกจันขอไม่บันทึกนะอันนี้โอเคไหมคะ การแก้ไขปกหลังเนาะ ต่อมาค่ะใน part ที่3ที่ลูกจันบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะนักธุรกิจออนไลน์ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมคลิกนะคะก็คือในส่วนของคำอธิบายตนเอง คำอธิบายตนเองเรามากดแก้ไขและเรามาแก้ไขคำอธิบายตนเองตรงนี้ พี่สามารถลบข้อมูลค่ะลบและพิมพ์ข้อมูลได้ใครมีลิงก์นะคะเหมือนลูกจันสามารถมาวางได้อันนี้เป็นลิงก์พิเศษนะ ที่สามารถเชื่อมต่อ connection ไปทุกนะคะสื่อโซเชียลเลยนะคะอันนี้ให้ฟรีสำหรับนะคะตัวแทนจำหน่ายบริษัทดิไอคอนที่ลูกจันเป็น อันนี้นะคะถ้าเราไม่มีไม่เป็นไรใส่เบอร์โทรใส่ ID Line เพื่อให้นะคะคนสามารถติดต่อกับเราได้ที่โปรไฟล์นะคะอันนี้เราก็พิมพ์เขาจะมี limit นะว่าเราสามารถพิมพ์ได้เท่าไหร่นะคะในจำนวนข้อความ โอเคเนอะแล้วก็เรียบร้อยกดบันทึกนะคะล่างสุดลงมานะคะถ้าพี่อยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยตรงนี้พี่แก้ไขแล้วเพิ่มเติมได้ทั้งหมด อีกอันนึงนะคะในการของการเพิ่มลิงก์ ติดต่อที่พี่มาร์คซักเบิร์กเขามีให้เนอะหรือว่าเว็บไซต์นะคะเราก็สามารถเข้ามาที่แก้ไขตรงนี้ และก็ไปเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล สามารถกดนะคะและเราจะเลือกแพลตฟอร์มอะไรเราเลือกเลย Instagram เราก็เลือก Instagram และก็ใส่ Account ID ของเราไปนะคะพิมพ์ไปเลยแล้วก็กดบันทึกแต่ลูกจันเนี่ยไม่ใส่แล้วโอเคไหมหรืออีกอันนึงนะคะเราจะเพิ่มตัวเว็บไซต์เราก็เพิ่มตัวเว็บไซต์แล้วก็เอาเว็บไซต์เราค่ะมาวางได้เลยนะคะมันก็จะสามารถมีนะคะในส่วนของตัวเว็บไซต์และก็ตัวลิงก์เพิ่มเข้ามาให้ลูกค้าสามารถจิ้มและ connect ได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งช่องทางที่เราควรเพิ่มเติมนะคะใน Facebook ของเรา ท้ายที่สุดค่ะ ท้ายที่สุดถ้าเราปรับรูปโปรไฟล์ดีแล้วปกหลังดีแล้วเพิ่มช่องทางการติดต่อเรียบร้อยแล้วโปรไฟล์ของเราดูเป็นมืออาชีพแล้วแต่ชื่อโปรไฟล์ของเราค่ะไม่เฮงเลยนะคะไม่ตั้งมาตั้งแต่ตอนแรกแบบตั้งมาตอนนั้นอกหักกับแฟนอะไรแบบนี้เนาะก็ตั้งแบบจะเศร้าเลยแบบนี้นะคะอยากจะเปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็นนักธุรกิจออนไลน์หรือบางคนตั้งแบบ ชีวิตรันทดมากแบบนี้นะคะก็ไม่เอานะคะให้เป็นชื่อและนามสกุลจริงของเราจะดีกว่าเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้และเราจะไปแก้ไขชื่อ Facebook ของเราได้อย่างไรนะคะอ่ะพี่ไปหาแฮมเบอร์เกอร์ขีด3ขีดที่มือถือของพี่นะว่ามันอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนนะคะกดไปที่ขีด3ขีดแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ เนาะมาที่หน้าตานี้ค่ะมาที่หน้าตานี้นะคะหน้าตาแบบนี้แล้วไปที่คำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกดจ้ะ เสร็จแล้วนะคะไปที่ตั้งค่าค่ะ และเห็นนะคะตั้งค่าโปรไฟล์ตรงนี้เนาะและก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะไปที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ลบชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงออกนะคะ ใส่ชื่อที่เราต้องการลงไปเลยชื่อจริงนามสกุลจริงและพี่อ่านนะคะหากคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว Facebook จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้อีกเป็นระยะเวลา60วันถ้าวันนี้ค่ะพี่เปลี่ยนแปลงชื่อแล้วพี่พิมพ์ผิดนะคะไม่ว่าจะพี่แบบประมาทนะคะอะไรก็ตามพี่ชื่อน้องจอยพี่พิมพ์ผิดจ้าพี่ไปอยู่หัวหินนานเลยนะคะ60วัน แบบนั้นเลยนะจ๊ะไม่ดีนะไม่ดีมีสตินิดนึงนะเปลี่ยนชื่อ Facebook แล้วมีสตินิดนึงนะคะ ดูด้วยนะคะระยะเวลา60วันเนี่ยชื่อของเรานะคะ จะอยู่กับเราไป60วันเลยแท็กนะคะ Facebook ของเราให้เพื่อน เพื่อให้เพื่อนได้มาแอดมาติดตามเรานะคะพี่สามารถกดไปที่จุด3จุดตรงนี้ จุด3จุดตรงนี้เห็นไหมคะจุด3จุดและ พี่สามารถเข้ามาคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ เอาใหม่นะกดไปที่จุด3จุดค่ะและกดคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่สามารถนะคะเอาลิงก์นี้นะคะไปส่งนะคะไปส่งนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะของพี่ได้เลยนะคะของพี่ได้เลย ลูกจันก็จะส่งเข้าไปที่กลุ่ม LINE Inter นะคะห้อง1นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนะคะกดเข้ามาดูที่โปรไฟล์ Facebook ของลูกจันได้โอเคไหมอันนี้คือการคัดลอกลิงก์และส่งนะคะตรวจการบ้านให้กับครูพี่เลี้ยงได้เลยว่าโอ้เราทำมาดีหรือยังนะคะมีอะไรจะต้องปรับเพิ่มเติมหรือเปล่ารวมไปถึงนะสิ่งที่ลูกจันจะเพิ่มเติมให้อีกนิดเดียวนะคะการโพสต์ในแต่ละวันของเรานะคะควรจะเป็นโพสต์ที่นะคะดูน่าเชื่อถือมีพลังงานบวกนะคะเสริมแรงบันดาลใจนะคะ ให้ mindset นะคะในด้านดีนะคะรวมไปถึงนะคะการโพสต์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราด้วยนะคะ นี่รู้จัก ต่างๆนานานะคะแล้วก็โพสต์ทุกวันนะคะโพสต์ทุกวันเพื่อสร้างนะคะ ความน่าเชื่อถือว่าเรามีตัวตนนะคะคิดดีคิดบวกโพสต์ดีโพสต์บวกเท่านี้เองนะคะในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างมืออาชีพนะคะวัน